วันนี้เราจะมาถามคำถาม ถ้าคุณตอบถูกเนี่ยรับเลย 20 บาท คณะแพทย์มอ ของเรา ปีนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
หมายถึงป้าหรืออายุคณะเพศ
ตึกชอบอมีชื่อเต็มว่าอะไรคะ เราเจอเป้าหมายแล้วนะคะ ไข้เลือดออกมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์คะ งานประชุมวิชาการประจำปีคณะแพทยศาสตร์ ปีนี้จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ เราจะมาลองถามคำถามความรู้รอบตัวกันสักหน่อยดีกว่านะคะ ประเทศไทยโดนภาษีโดนัลด์ทรัมป์กี่เปอร์เซ็นต์คะ
53 ปีค่ะ
เก่งมากถูกต้องแล้วค่ะ
เด็กเฉลิมพระบารมีค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะสี่สายพันธุ์เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ครั้งที่ 40 ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ 19 ครับ ถูกต้องแล้วค่ะ ทุกคนนะคะก็สามารถมาร่วมตอบคำถามกับเราได้นะคะ ในกิจกรรมดีๆแบบนี้ ในกิจกรรมนะคะ Medicine Tournament จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมนี้เวลา 14:50 นถึง 16:30 นนะคะ ที่ห้องประชุมทองจันทร์หงส์ลดารมภ์ของเรานะคะ กิจกรรมนะคะเต็มไปด้วยความสนุกนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ เราถามความรู้ทั่วไป เมื่อกี้ได้ไป 20 บาทนะคะ แต่ว่าในงานจริงเนี่ยเราแจกสูงสุด 10,000 บาทเลย รางวัลเนี่ยมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทตลอดทั้งงาน ถ้าคุณนั่งจนจบงาน เราจะมีสุ่ม lucky draw ลุ้นผู้โชคดีนะคะ อีก 10 รางวัลเงินรางวัล 10,000 บาทเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะคะ เราให้คุณได้แน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะในงาน Medicine Tournament ค่ะ เจอกันค่ะ